เห็นหนึ่งตัวแล้วจ้ะ บีบีอีกคันนึงเร็วตึงแล้ว
ทีแรกเราก็งานเข้าละ <laughs> โอ้ยผักบุ้ง เดี๋ยว หางแดงครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ดึงข้าไปด้วย ดึงข้าไปด้วย ให้ได้แล้ว เรือใครไม่รู้เราขอยืมก่อน
มาดิ
สวัสดีนะทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กบ้านนอกนะคะ วันนี้น้องโองก็จะพามา ตกปลาที่แม่น้ำปิงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรนะ เนื่องจากว่าน้ำจะเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าข้างบนเขาปล่อยน้ำลงมา น้ำก็ขึ้นนิดหน่อยวันนี้นะคะ อากาศก็วันนี้ค่อนข้างที่จะ ร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะคะ เมื่อคืนนึกว่าฝนจะตกแต่ว่าไม่ตกค่ะ ร้อนขนาดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะของหลายๆคน แล้ววันนี้เราก็เลยมานั่งชมวิวกันตามแม่น้ำปิงนะคะ อากาศก็จะเย็นกว่า แล้วก็ดีกว่าที่ห้องนิดนึงนะคะ เพราะที่ห้องมันจะอบอ้าวเนาะ ถ้าเป็นห้องเช่าอะ แล้วถ้าห้องไหนที่แบบไม่ติดแอร์เลยอยู่ไม่ได้เลยค่ะ วันนี้โอก็เลยมานั่งชมวิวอยู่แม่น้ำปิงกับอากาศเย็นๆนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้ใจชื่นบานนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะคะวันนี้ ตกไปสักพักหนึ่งแดดเริ่มจะร้อน เดี๋ยวขอย้ายที่ก่อนแล้วกันนะคะ ขอย้ายหมายก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงสะพานแล้วกัน ร่มกำลังดีค่ะ ถ้าช่วงเย็นๆ
ไม่ต้องหันกล้อง เห็นบ่
เห็น
ปลาอะไรนะปลาขาว
ใช่ เห็นหนึ่งตัวแล้วเจ้า บีบีอีกคันนึงเร็วตึงแล้ว มันตึงแล้ว
ส่งให้หน่อย จะถ่ายวิดีโอ
ถ่ายไว้ มันตึงมันตึงมันตึงไปแล้วค่ะ ติดไหม เมื่อกี้มันก็ตกแรงมากเลย
สุดท้าย แล้วสุดท้ายยัง
ยัง
เชง
มีป๋าเร็ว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  เข้าใจ แม่พอเลย กดอัดวิดีโอก่อน ไกไกไก ไปให้ค่ะเหรอ ที่ไหนล่ะ ดึงขึ้น เอ้ยได้แล้วแม่ ปลาตะเพียนเนี่ยขาวๆพี่
ใช่ไหม
โอ้ยปลาต้มเออ
ไปแล้ว
เออ มันหลุดกะ
ปาก ปากมันฉีก
เออ กดปิดวิดีโอกัน หลุดเจ้าหลุด แต่สายมันตึงมากนะเจ้า
สายมันตึงค่าตึงไว้ เอาอีกแล้ว ติดน่าจะไม่ติดละ ถ้าติดแล้วมันต้องดึง โอ้ยตะกี้นี่เสียดายกันนะ <laughs> เอามาพันกระเสาเนาะ เสียดาย
ดึงมา ก็บอกแล้วมันติดอันเนี้ย ลองดึงดูดิ มันติดไหมอีกอันหนึ่งอ่ะ โอ้ย
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่ขนาด
ไปแล้ว สาขา เห็นปะ น้ำขึ้นเดี๋ยวไปเก็บถุงกัน
บีตัวใหญ่ขนาดเลยอ่ะ อีเหี้ย มันคล้องคลีบมันเลย ทำไมไม่เทน้ำออก หุบปากแล้วก็เทน้ำออก ถ้าตัวตะกี้กินเบ็ดนะบีกินเอาขึ้นมาแป้แน่นอนถ้ากินแบบมีติตักอ่ะ ตัวใหญ่ขนาด
โอ้
โอ้ยแก้ว
มันล้นข้างล่างเลย
มันกล้องต้องหลุมมันตัว
โอ้หลายขอเลย ตัวน้อยกว่าที่หลุดไป
เอาอันเนี้ยไปจนไว้ตรงบนปุ่นปี
มันไม่กิน
มาได้ ป่าใหญ่หน้ามันขึ้นมันต้องกินกะ เป็นไปบ่ได้ที่มันจะไปกิน ต้องเปียเอาขึ้นตรงบนพุ่นเลยนะบี ปิดกล้องแล้วนะ แล้วเขาไม่ปล่อย
ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้น เปิ้นปล่อยเขินข้างบนลงมาเนาะน้ำถ้าจะนักเนาะ อันแสดงว่าตังบนฝนตก อันเปิ้นแบบปล่อยน้ำมาจากอีกเหรอแม่งก็ละ เราเลยจำเป็นต้องย้ายเบ็ดเข้ามานะ ป่ากำลังกินนะ น้ำก็ขึ้น วันหยุดหันษา
ดีที่ว่ามันจะหันช็อต ที่ว่าป่าตัวใหญ่ขึ้นกว่า เพราะมันทายมันจะเท่พอดีเลยนะ
น่าจะ เป็นอย่างมั้งแต่บ่ได้ซุม ปากขึ้นนักขนาดเลยตอนเนี้ย แล้ว
กรรไกรตัดเล็บก็อยู่ในเนี้ย ดีปลาดุกเหม็นนะคะแล้วอะไรเนี่ย
ธรรมดาปลาดุกอ่ะ โอ้ยตอนนี้น้ำขึ้น ปลาหายหมดลึง มันเหลือละ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
จะ5 โมงแล้ว กลับบ้านกัน
เดี๋ยว6 โมงก็ อีกชั่วโมง อะไร5 โมงแล้วเหรอ
จะ5 โมงแล้ว
เออหายน้ำ สะพาน หน้าวัดปะเงี่ยว
และน้ำขึ้นตลอดไม่นี่ ฟาดเบ็ดไม่ได้แล้วเว้ย
ใช่น้ำมันไหลแฮงต้องเก็บเบ็ดละ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เมื่อยเน็ตแล้วค่ะ มือสั่นนึกไม่ออกพูดอะไรก็ไม่พูด ชิมาเออ ชิมาเออชิมาเอ เออกินปลาดุกจะเน่าหรือเหม็น รีบเอาปลาดุกไปให้ป้าไต
ยังไม่ตายนะ
ปลาดุกตายแล้ว
แต่ ยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
แข็งก็เดิกแล้ว
เออ
เจ้ายังแหมมาเดียวเนี่ย
<laughs> โอ้โห ขี้ยาเนี่ยไปปิ๊ก เฮ้ย
ปิดคลิปปิดคลิป
มีคนบอกว่าปิดคลิปละ
ไม่ได้ละ น้ำมันขึ้นจำมาได้ละ
วันนี้เดี๋ยวเราไปดูปลาดมของเรานะว่าจะ ว่าจะอะไรอะ <laughs> เวลพาไปดูปลาโดมนะเจ้า
วันนี้
วันนี้ผลงานวันนี้ โอ้ดีกว่าเมื่อวานก่อนนะคะ มีปลากระเพียนนั่นก็
น่าจะใช่
แล้วก็ปลาหางแดงและปลาอย่างบะฮูเนอะจำมาได้ละแล้วก็ปลาดุกตัวนึง
ไหนนิ้ว
แต่ ไปเฮ็ดเมนูอย่างน้อ ขึ้นเมนูอย่างบ่เอาเกลือ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บเบ็ดก่อนกลับบ้านก่อนนะฮะ น้ำมาแห้งขนาดนี้เพิ่นเปิดน้ำข้างบนเนาะ ปลามากินแล้ว เก็บเบ็ดจ้า
ซึ่งเมนูของวันนี้ก็จะเป็นต้มส้มปลาตะเพียนนั่นเอง ก็ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ ใส่ข่าลงไปพร้อม อันนี้ใส่ผิด แต่ว่าชอบกินสมุนไพรก็เลยใส่ลงไปแค่นั้นเองค่ะ อร่อยฮะ จากนั้นเราก็ปิดฝารอน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดเสร็จแล้วก็เปิดฝาเพื่อที่จะใส่หอมแดง แล้วก็ปิดฝาอีกรอบนึง รอสักพักนะคะ เราก็เตรียมนำปลาที่เราตกมาในวันนี้ใส่ลงไปได้เลย ใส่ปลาเสร็จเราก็เตรียมตัวปิดฝาอีกรอบหนึ่ง แล้วรอให้น้ำเดือด หลังจากที่รอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็เตรียมปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า มีเกลือนะคะ1ช้อน ตามด้วยน้ำปลาอีก1ช้อนใหญ่ๆ เรารอน้ำเดือดเสร็จแล้วขอชิมหน่อยนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง เพราะเราเพิ่งใส่น้ำปลากับ เกลือไปนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสตามใจชอบอีกครั้งหนึ่งก็คือใส่พริกเข้าไปเพื่อ เพิ่ม รสจัดจ้านนั่นเองนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวอีกนะคะ เพื่อความเปรี้ยว แล้วก็รอน้ำเดือดอีกสักพักนึงจากนั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็เต็ม ตัวยกขึ้นเตาได้เลย <laughs> ปิดไฟนั่นเองนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นต้มส้มปลาตะเพียนนะคะ เป็นมื้ออร่อยสำหรับยามเย็นวันนี้เนาะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ในคลิปหน้ายังไงก็ ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของตัวเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า